นิทานกตัญญูร้อยเรื่อง เรื่อง ทุฏฐราชกุมาร ดำเนินชีวิตแย่กว่าขอนไม้ลอยน้ำ ครั้งอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตตราชากรุงพาราณสี ทรงมีพระราชโอรสชื่อ ทุฏฐราชกุมาร เป็นองค์ชายที่มีนิสัยกักขฬะ ถ้ายังไม่ได้ด่าใคร ไม่ได้ทุบตีใคร ก็จะไม่พูดอะไรกับใครๆ เป็นคนดุร้าย ดุจอสรพิษ ถูกตีแล้วไม่ตาย จึงทรงไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของใครๆ คนในและคนนอกต่างรู้สึกหวาดกลัวเจ้าชายอย่างมาก เหมือนคนกลัวผงปลิวเข้าดวงตา และเหมือนกลัวว่าปีศาจจะมาดักจับกิน วันหนึ่ง เจ้าชายทุฏฐะทรงต้องการจะเล่นน้ำในแม่น้ำ จึงเสด็จพร้อมด้วยผู้ติดตามไปยังท่าน้ำ ขณะนั้น เมฆฝนตั้งเค้าทะมึน ท้องฟ้ามืดมิด จากนั้นพายุฝนก็ตกกระหน่ำลงมา เจ้าชายมิได้เสด็จขึ้นจากน้ำ ตรัสให้คนรับใช้ พาพระองค์ว่ายไปกลางแม่น้ำ แล้วพาว่ายกลับเข้าฝั่ง พวกพี่เลี้ยงพาเจ้าชายว่ายออกไปจากฝั่ง แล้วปรึกษากันว่า พวกเราน่าจะปล่อยคนชั่วคนนี้ไว้กลางแม่น้ำ ให้มันจมน้ำตายดีกว่า พระราชาจะลงโทษอะไรกับพวกเราได้ พวกเราจงทูลว่า พระราชโอรสว่ายน้ำเล่นแล้วพลัดจมหายไป พวกเราช่วยไว้ไม่ทัน พวกเขาพาเจ้าชายว่ายถึงกลางลำน้ำ และช่วยกันกดเจ้าชายลงในน้ำ พูดอย่างแค้นว่า เจ้าคนกาลกิณี เจ้าจงไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิด จากนั้นว่ายกลับขึ้นฝั่ง พวกบ่าวไพร่ที่หลบฝนอยู่ริมฝั่ง ไม่เห็นเหตุการณ์อะไร ร้องถามว่า เจ้าชายอยู่ไหนเล่า พวกเขาตอบว่า พวกเราว่ายน้ำเล่นกันกับพระองค์ พอฝนตกก็ไม่เห็น พวกเราคิดว่าเสด็จขึ้นจากน้ำกลับขึ้นบนฝั่งแล้ว พวกท่านไม่เห็นหรือ แล้วรีบแจ้งให้พวกอมาตย์ทราบการหายตัวไปของเจ้าชาย พวกอำมาตย์ร้อนใจสั่งให้ช่วยกันค้นหา เมื่อไม่พบก็รีบเข้าเฝ้ากราบทูลให้พระราชาทรงทราบตอนพลบค่ำ พระราชาตรัสให้รีบเปิดประตูเมือง ให้ระดมพลออกค้นหา แต่ก็ไม่มีใครหาพบ ทุกคนเชื่อกันว่าเจ้าชายคงจมน้ำสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ฝ่ายเจ้าชายทุตถะโผล่ขึ้นเหนือน้ำ ถูกกระแสน้ำพัดพาไปไกล ยึดเกาะขอนไม้ ขนาดพยุงร่างไว้ไม่ให้จมน้ำตาย แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็ก จึงทรงร้องไห้จ้า ลอยไป ฝนที่ตกหนัก เพิ่มปริมาณและพลังให้น้ำในแม่น้ำสูงขึ้นและไหลแรง น้ำสูงซัดเข้าใส่รูหนูที่อยู่ริมน้ำ งูและหนูถูกน้ำพัดพามาพบกับขอนไม้ที่เจ้าชายน้อยเกาะอยู่ งูและหนูเกาะอยู่หัวขอนไม้และปลายขอนไม้ มีเจ้าชายเกาะอยู่ตรงกลาง ท่านว่างูคืออดีตเศรษฐี ห่วงทรัพย์40 โกฏ หนูคืออดีตเศรษฐีห่วงทรัพย์30 โกฏ ตายแล้วจึงเกิดเป็นงูและหนูเฝ้าทรัพย์ น้ำยังเซาะต้นงิ้วหักโค่นลงน้ำ ลูกนกแขกเต้าที่ยังไม่มีขน บินไม่ได้ ถูกน้ำพัดมาเกาะที่ขอนไม้ใกล้กับเจ้าชาย ขอนไม้นั้นจึงช่วยสัตว์สี่ชีวิตไว้ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์บวชเป็นฤาษีพำนักอยู่ในบรรณศาลาบริเวณคุ้งน้ำ เวลาเที่ยงคืน ท่านฤาษีลุกขึ้นจงกรม ได้ยินเสียงร้องไห้ ขอความช่วยเหลือของเจ้าชาย ก็คิดว่า คงมีเด็กพลัดตกน้ำติดอยู่ในน้ำ เราก็บำเพ็ญเมตตากรุณา เราจะต้องช่วยให้เขารอดชีวิต แล้วออกไปดูที่แม่น้ำ ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้มาแต่ไกล จึงตัดสินใจว่ายน้ำสู้กระแสน้ำ ใช้เรี่ยวแรงที่มีอยู่ดังช้างสาร นำขอนไม้เข้ามาริมฝั่งสำเร็จ ฤาษีอุ้มเจ้าชายขึ้นจากน้ำ เห็นหนู งู และนกแขกเต้าเกาะอยู่ด้วย ก็ช่วยนำสัตว์ทั้งหมดไปยังอาสม ก่อไฟให้ผิง สร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย โดยให้สัตว์ทั้งสามผิงไฟก่อน ให้เจ้าชายผิงเป็นคนสุดท้าย แม้การให้อาหารก็ให้แก่เจ้าชายเป็นลำดับสุดท้าย พระราชกุมารทรงคิดว่า ดาบสคนนี้ขี้โกง เราบอกว่าเราเป็นองค์ชาย เป็นลูกพระเจ้าแผ่นดิน ดาบสไม่ให้เกียรติเราเหนือสัตว์เดรัจฉานเลย ถ้าเรามีโอกาส เราจะต้องล้างอายดาบสคนนี้ให้สาสมเลย แล้วแอบผูกอาฆาตพระโพธิสัตว์ไว้ ผ่านไป3 วัน แม่น้ำกลับสู่ภาวะปกติ ทั้งคนและสัตว์แข็งแรงดีแล้ว งูทำความเคารพฤาษี แล้วกล่าวบอกที่ฝังขุมทรัพย์ว่า ท่านผู้เจริญ ท่านได้ทำอุปการะอันใหญ่หลวงแก่ข้าพเจ้า แต่ก่อนข้าพเจ้าเป็นเศรษฐี ได้ฝังเงิน40 โกฏไว้ ริมฝั่งแม่น้ำโน้น ถ้าพระคุณท่านต้องการใช้เงิน ก็จงไปยังที่นั่น ข้าพเจ้าขอถวายทรัพย์ทั้งหมดแก่ท่าน เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว ท่านจงเรียกชื่อข้าพเจ้าว่า ทีฆะเถิด แล้วลากลับไป หนูก็ทำความเคารพ แล้วกล่าวขอบพระคุณ และบอกถึงที่ซ่อนขุมทรัพย์ ถ้าพระคุณท่านต้องการใช้เงิน ก็จงไปยังที่นั่น ข้าพเจ้าขอถวายทรัพย์ทั้งหมดแก่ท่าน เมื่อท่านไปถึงที่นั่นแล้ว ท่านจงเรียกชื่อข้าพเจ้าว่า อุนทุระเถิด แล้วลากลับไป ส่วนนกแขกเต้าทำความเคารพฤาษีแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่มีทรัพย์ แต่ถ้าพระคุณเจ้าต้องการข้าวสาลี ก็โปรดไปยังที่อยู่ของข้าพเจ้าที่โน้น ถึงแล้วโปรดร้องเรียกข้าพเจ้าว่า สุวะ ข้าพเจ้าจะบอกพวกญาติให้ช่วยกันขนข้าวสาลีมาถวายได้หลายเล่มเกวียนทีเดียว แล้วลากลับไป ฝ่ายพระทุฏฐราชกุมารยังเจ็บใจฤาษีอยู่ ประกอบกับเป็นคนใจคอหยาบช้า ได้เห็นสัตว์ทั้งสามทำความเคารพฤาษีแล้ว ตัวเองคิดอย่างคนประทุษร้ายมิตรว่า ถ้าเราไม่พูดอะไรเลย กลับไปเลยก็คงไม่เหมาะ เราควรหลอกล่อให้ดาบสนี้ไปหาเรา แล้วเราค่อยหาทางฆ่าล้างแค้นดีกว่า จึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ท่านได้ช่วยเหลือให้ข้าพเจ้ารอดตาย ต่อไปเมื่อข้าพเจ้าได้ราชสมบัติแล้ว ถ้าท่านทราบข่าวแล้ว ข้าพเจ้าก็ขอเชิญท่านไปหาข้าพเจ้าบ้าง ข้าพเจ้าจะได้ตอบแทนพระคุณด้วยปัจจัยสี่ตามที่ท่านต้องการ แล้วลากลับไป ต่อมาพระทุฏฐราชกุมารเสด็จขึ้นครองราชสมบัติกรุงพาราณสี เป็นพระเจ้าพรหมทัตพระองค์ใหม่ แทนพระราชบิดา ฤาษีโพธิสัตว์ได้ทราบข่าวแล้วคิดว่า เราจะทดสอบคำพูดของพวกเขา ฤาษีไปยังที่อยู่ของงูก่อน ถึงแล้วร้องเรียกว่า ทีฆะ เพียงครั้งเดียว งูก็เลื้อยออกมาจากที่อยู่ ทำความเคารพ สนทนาปราศัยกันแล้ว งูจึงกล่าวว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ตรงนี้มีทรัพย์อยู่40 โกฏ พระคุณเจ้าจงขุดค้นขนเอาไปเถิด ฤาษีกล่าวว่า เอาไว้อย่างนี้ก่อน ถ้าเราต้องการเมื่อไหร่ เราค่อยมาขุดนะ จากนั้นฤาษีก็ไปหาหนู ถึงแล้วร้องเรียกว่า อุนทุระ หนูได้ยินแล้วออกจากที่อยู่ ทำความเคารพ สนทนาปราศัยกันแล้ว หนูก็บอกที่ซ่อนทรัพย์ ฤาษีกล่าวว่า เอาไว้อย่างนี้ก่อน จากนั้นฤาษีก็ไปหานกแขกเต้า ถึงแล้วร้องเรียกว่า สุวะ นกแขกเต้าก็โผล่จากที่อยู่ มาทำความเคารพ สนทนาปราศัยกันแล้ว นกกล่าวว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะไปบอกให้พวกญาติ ช่วยกันขนข้าวสาลีจากหิมวันตประเทศ มาให้พระคุณเจ้า ฤาษีกล่าวว่า อย่าพึ่งเลย ตอนนี้เรามาเยี่ยม ไม่ได้มาเพื่อต้องการข้าวสาลี ฤาษีออกจากถิ่นนกแขกเต้าแล้ว คิดว่าเราจะไปทดสอบพระราชาทุตถะ แล้วไปยังกรุงพาราณสี เข้าพักในพระราชอุทยาน วันรุ่งขึ้น ฤาษีก็สำรวมกายวาจาเรียบร้อย เดินเข้าไปหาอาหารในพระนคร เช้าวันนั้น พระเจ้าทุฏฐะประทับอยู่บนช้าง ทรงพระราชพาหนะกระทำประทักษิณพระนคร พร้อมด้วยข้าราชบริพารติดตามเป็นริ้วขบวน พระราชาทอดพระเนตรเห็นฤาษีพระโพธิสัตว์แต่ไกลแล้ว ทรงดำริว่า นั่นดาบสขี้โกงนี่ คงเข้ามาในกรุงเพื่อมาหาเราแน่ๆ เราจะให้พวกราชบุรุษ ตัดหัว ล้างแค้น ฆ่าให้ตายก่อนที่ดาบสจะพูดทวงบุญคุณกับเราให้ใครๆรู้ พระราชาตรัสเรียกราชบุรุษคนหนึ่งเข้ามา รับสั่งว่า เจ้าเห็นดาบสคนนั้นไหม เขาจะเข้ามาหาเราเพื่อขอสิ่งที่เราให้ไม่ได้ เขาสร้างความรำคาญใจให้เรา คนกาลกินีเช่นนี้ พวกเจ้าต้องจับกุม มัดมือไขว้หลัง แล้วเฆี่ยนตีไปด้วย นำตัวมันออกไปนอกกรุง จัดการฆ่าตัดหัว แล้วเอาตัวเสียบหลาว ประจานไว้นอกเมืองนั่นแหละ พวกราชบุรุษทำตามรับสั่ง ช่วยกันจับฤาษีโพธิสัตว์ ผู้ไม่มีความผิด มัดมือไขว้หลัง แล้วเฆี่ยนตี นำตัวมุ่งหน้าออกจากเมือง ฤาษีไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญ ไม่มีความสะทกสะท้าน แต่พร่ำพูดว่า ได้ยินว่าคนบางพวกในโลกนี้ พูดสิ่งที่เป็นความจริงไว้ว่าไม้ลอยน้ำยังดีกว่าคนเลวบางคนที่ประทุษร้ายมิตร ประชาชนเห็นการเฆี่ยนตีและฟังคำพูดของฤาษีและพากันสงสัย ประชาชนที่เป็นบัณฑิตฟังแล้วรู้ความจึงถามว่า ท่านนักพรตผู้เจริญ ท่านทำอุปการะคุณอะไรให้แก่พระราชาของพวกเราหรือ ฤาษีจึงเล่าเรื่องการเคยให้ความช่วยเหลือพระราชาไว้แต่ครั้งก่อน กล่าวว่า เราเองเคยช่วยพระราชาขึ้นจากห้วงน้ำใหญ่ บัดนี้กลับตอบแทนเราด้วยการให้กระทำอย่างนี้ มอบทุกข์ให้เราอย่างนี้ เราจึงนึกถึงคำพูดของพวกบัณฑิตในปางก่อน จึงได้พร่ำกล่าวไปอย่างนั้น ชาวพาราณสีได้ฟังคำอธิบายแล้วปรึกษากันว่า พระราชาของพวกเรา ทรงมีจิตใจหยาบช้าไม่เปลี่ยนแปลง บัดนี้ คิดทำลายมิตร มิได้นึกถึงอุปการะคุณ ของผู้ที่ให้ชีวิตเลย พวกเรานั้นเล่า ก็คงไม่ได้รับความสุขความเจริญ จากพระราชาพระองค์นี้หรอก พวกเราจงช่วยกันลงโทษพระราชาเถิด แล้วลุกฮือขึ้นรุมล้อม ขว้างปาก้อนดินก้อนหิน ยิงศร พุ่งหอกเข้าใส่พระราชาอันธพาล ลากศพไปโยนทิ้งลงคูน้ำ แล้วร่วมกันประกาศอภิเษก ให้ฤๅษีโพธิสัตว์ เป็นพระราชาพระองค์ใหม่สืบแทน พระโพธิสัตว์เป็นพระเจ้าพรหมทัตพระองค์ใหม่ เสด็จครองราชย์โดยธรรมเรื่อยมา วันหนึ่งทรงพระดำริจะกลับไปทดสอบสัตว์ทั้งสาม จึงเสด็จไปยังที่อยู่ของงู งูได้ยินเสียงร้องเรียกแล้ว พระราชาตรัสขอทรัพย์40 โกฏ งูอธิบายจุดที่ซ่อนทรัพย์ และพวกอำมาตย์ก็สั่งให้คนขุดนำทรัพย์กลับไปพระนคร จากนั้นเสด็จไปหาหนู ตรัสขอทรัพย์30 โกฏ หนูชี้จุดที่ซ่อนสมบัติ แล้วคนของพระราชา ก็ขุดนำกลับไป จากนั้นเสด็จไปหานกแขกเต้า นกทูลว่า จะให้พวกญาติช่วยกันขนข้าวสาลีมาถวาย พระราชาตรัสว่า ตอนนี้ยังไม่ต้องการข้าวสาลีหรอก แต่จะมารับนกไปอยู่ด้วย พระราชาทรงนำงู หนู และนกแขกเต้า กลับเข้ากรุงพาราณสี พร้อมด้วยทรัพย์70 โกฏ ให้เก็บรักษาไว้ในท้องพระคลัง ตรัสสั่งให้ช่างทำทนานทองคำเป็นที่อยู่ของงู ทำถ้ำจากแก้วผลึกเป็นที่อยู่ของหนู และทำกรงทองคำให้เป็นที่อยู่ของนกแขกเต้า ส่งพระราชทานข้าวตอกคลุกน้ำผึ้งใส่ในจานทองคำให้งูและนกแขกเต้ากิน พระราชทานข้าวสารสาลีให้หนูกินทุกๆวัน ตัวพระราชาเองทรงบำเพ็ญบุญทั้งหลายตลอดพระชนชีพ พระราชาและสัตว์ทั้งสามต่างสมัครสมานกันอย่างมีความสุข ครั้นสิ้นชีพแล้ว ต่างไปตามยถากรรม คติสำคัญของเรื่อง ขอนไม้ลอยน้ำยังช่วยคนอกตัญญูได้ ส่วนคนอกตัญญูแย่กว่าขอนไม้ เพราะตอบแทนคุณก็ไม่ได้ ซ้ำยังทำร้ายผู้เคยทำคุณให้